สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมชายเดียวเศรษฐวุฒิวรกุลครับ
และกะทิณัฐธิดาสหกิจรุ่งเรืองค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสอนศิลป์
รายการที่จะต่อเติมความคิดสร้างสรรค์และสร้างเสริมจินตนาการทางด้านศิลปะให้กับทุกๆคนค่ะ
ทางไทย PBS ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ 16:50 น.เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ พี่ชายเดียวคะ
ครับ
เราทำรายการกันมาก็นานนะคะกะทิเห็นศิลปินที่มาแต่ละท่านเนี่ยจะมีเรื่องราวมีจินตนาการมีอะไรที่แบบว่าน่าตื่นเต้นมาสร้างสรรค์งานให้เราตลอดเวลาเลยค่ะกะทิสงสัยว่าเขามาจากไหนกันนักกันหนาคะพี่
ถูกต้อง ครับ อ๋อ นี่ก็เป็นเรื่องราวใกล้ตัวหรือว่าเป็นความชอบส่วนบุคคล
ค่ะ
อย่างศิลปินที่มาเป็นวิทยากรให้กับรายการเราในวันนี้นะครับอาจารย์เขาก็มีความผูกพันกับวิถีชีวิตริมน้ำมาตั้งแต่เกิด
ค่ะ อือหือ
ผลงานของอาจารย์ส่วนใหญ่เขาเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งแวดล้อมที่อาจารย์เขาอยู่มาตั้งแต่ต้นแทบทั้งหมดเลยก็ว่าได้
ค่ะ
ซึ่งนั่นก็คืออาจารย์วัฒนาพูลเจริญครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ถามก่อนเลยค่ะบ้าน
ครับ
ครับ
อาจารย์อยู่แถวไหนล่ะคะ
จะไปพักอาจารย์เขาหรือไง
ไม่ใช่อยากรู้
อยู่ ชานเมืองเนี่ยฮะ
ชันเมืองที่ไหนครับ
อยู่แถวแถวบางโฉลง
บางโฉลง
บางฉลง
รู้จักไหมครับ
สมุทรปรากา
สมุทรปราการ
อ่าใช่ใช่
รโอ้โห
อยู่ริมคลอง
ครับ
ค่ะอาจารย์
นะ ซึ่งคลองอันนี้ยังเป็นสภาพ สมบูรณ์ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
มีคนยกยอมีอะไรลักษณะใช้คนยังใช้เรือใช้อะไรสัญจร
อ๋อค่ะอาจารย์ก็เลยจะนำภาพประทับใจเหล่านั้นมาสร้างเป็นงานศิลปะ
อ๋อ
ใช่แล้วทุกวันนี้ผมจะเดินตอน
ใช่ไหมคะ
ครับ
เช้าๆเนี่ยแล้วแสงแดดส่องเดินดูริมคลองเนี่ยก็จะเห็นต้นไม้เช่นต้นหางนกยูงบ้างต้นอะไรบ้างที่มัน
ค่ะ ค่ะ
reflect ลงมา ในสะท้อนลงมาในน้ำเนี่ย
ค่ะ
มันจะสวยมาก
ครับ
จะพริ้ว
เวลามีลมพัดมาก็จะพลิ้วลงมาในน้ำใช่แล้วแสงยิ่งกระทบ
ค่ะ เพิ่มความรู้สึกใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ
ดอกไม้ปั๊บเนี่ยแสงก็จะตกลงไปในน้ำ จะสวยมาก
อืม ค่ะ
ท้ายทายนั่นก็คือมุมนั้นที่อาจารย์จะมาทำเป็นผลงานในวันนี้
ใช่ใช่ใกล้ๆบ้าน
โอเค
ค่ะอาจารย์
ครับ งั้นเดี๋ยวอาจารย์เริ่มทำเลยดีกว่าไหมครับ
ค่ะ
โอเคโอเค
อาจารย์วัฒนาใช้พู่กันร่างภาพแบบสัดส่วนของท้องฟ้า พื้นดิน และพื้นน้ำเป็นโครงสร้างภาพโดยรวมค่ะ
อาจารย์คะอาจารย์มีวิธีการจัดโครงสร้างภาพยังไงบ้างล่ะคะ
คือเริ่มแรกเนี่ยเราก็ต้อง ดู ภาพต้นแบบก่อนว่าเราจะ
ค่ะ
ครับ
จัดองค์ประกอบมันยังไงอันไหนเป็นจุดสนใจ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็เราก็เริ่มร่าง
ค่ะอาจารย์
ครับ
ในมุมที่เราต้องการ
ส่วนการลงสีอาจารย์วัฒนาใช้พู่กันระบายสีเขียวหลายเฉดตามแนวพุ่มไม้บนผิวน้ำโดยไล่จากสีเข้มมาหาสีสว่างค่ะ
แล้วอย่างเทคนิควิธีการลงสีของงานอาจารย์ล่ะครับ
ก็ลงน้ำหนักแรกลงไปที่มันเป็นเงามืด
อืม
เงาคือจะเขียนจากข้างในมาข้างนอกอะ อย่างเหมือนต้นไม้เนี่ย
อ๋อ มืดมาสว่างใช่ไหม
ครับ
ใช่เหมือนต้นไม้ใช่ไหมเราก็เขียนจากเงาข้างในมันก่อน
คะ
แล้วเราค่อยๆเติมซ้อนขึ้นมาซ้อนขึ้นมาสัก
อืม
ครับ
3 step
สำหรับผิวน้ำอาจารย์วัฒนาใช้พู่กันระบายสีของต้นไม้และดอกไม้ด้านบนมาระบายผิวน้ำโดยระบายไล่น้ำหนักในแนวดิ่งเพื่อเป็นการผลักระยะและแยกส่วนของพื้นดินและผิวน้ำออกจากกันค่ะ
และอาจารย์มีการใช้เกรียงเพิ่มน้ำหนักสียังไงบ้างเหรอคะอาจารย์คะ
ก็พอเราร่างน้ำหนักรวมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้เกรียง
ค่ะ
ไล่มาเลยตั้งแต่ระยะหลังเข้ามา
อืม
ซ้อนขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
ครับ
ค่ะ
จนมาถึงระยะนอกสุด
อืม
ลักษณะนี้มันก็จะได้เป็นมีมิติออกมา
อืม
อ๋
ค่ะ
ของภาพ
อครับ
อ๋อคือเกรียงก็มีส่วนช่วยของงานนี้เป็นแบบเยอะเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่มันจะทำให้เกิดมี texture มีมิติ
มีลูกเล่นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ที่มัน มันมากกว่าที่ใช้พู่กันเขียนธรรมดา
อืม แล้วอย่างในส่วนของการจัดองค์ประกอบด้านบนกับด้านล่างครับที่เห็นว่าเป็นธรรมชาติของจริงกับเงาที่สะท้อนขึ้นมาเนี่ยอาจารย์มีวิธีการยังไงอะครับ
คืออย่าง ด้านบนนี่เป็นสิ่งที่เราเห็นชัดๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถูกครับ
เราก็จะเขียนให้มันมี detail มากกว่า
อืม
พอมันอยู่ในน้ำปั๊บเนี่ยมันก็จะถูก
เลือนๆนะครับ
ตัดทอน
เลื่อนมันเบลอแล้วน้ำเนื่องจากมันมีความเข้ม
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ของผิวน้ำมันอาจจะออกเป็นสี มันไม่เหมือนท้องฟ้าที่มันใสใช่ไหม
อืม
ค่ะอาจารย์
ครับ
น้ำมันก็จะมีน้ำหนักเป็นสีน้ำตาลเป็นสีอะไรลักษณะอย่างเงี้ยมันก็จะเข้มกว่า
อืมค่ะอาจารย์
แสดงว่าสีจะต้องต่างกันนิดหน่อย
ใช่ใช่มันจะเข้มขึ้น
อืม ครับ
เสร็จแล้วเราก็ใส่ reflect ที่มันถูกลมพลิ้วอะไรลงมา
อ๋อ
อย่างนี้มันก็
ค่ะ
ครับ
จะทำให้ภาพเนี่ยมันดูมันสอดรับกันระหว่าง
อ่า
ตัวจริงกับเงา
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมเสร็จแล้วนะครับ
ครับผม
อาจารย์ครับจุดสนใจของภาพนี้เนี่ยจริงๆแล้วคือตรงส่วนไหนล่ะครับอาจารย์
คือผมจะเน้นเรื่องของตัว ธรรมชาติกับ reflect ของ
อืม
สีสันที่ลงไปในน้ำ
ค่ะ
อืม
ตรงนี้เพื่อ ให้ตรงนี้มันเป็นเสน่ห์ของรูปภาพนี้
ครับ
ค่ะ
ครับเป็นจุดสนใจเวลาเห็นปั๊บ
อืม ครับ
เห็นคลื่นเห็นอะไรลักษณะนี้ครับ
ค่ะอาจารย์
นี่ก็คือเสน่ห์ของผลงานชิ้นนี้นะครับ
ใช่ครับ
กะทิอยากให้อาจารย์ช่วยให้คำแนะนำสำหรับคนที่สนใจทำงานประเภทนี้หน่อยค่ะอาจารย์ค่ะ
คือถ้าการทำงานประเภทอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ต้องเป็นคนที่รักธรรมชาติแล้วก็หัดสังเกต
อืม
สำคัญคือสังเกตธรรมชาติว่ามัน
ครับ
ธรรมชาติมันมี
เสน่ห์
เสน่ห์ยังไงมี
ค่ะ
อืม
แสงเงา มีแสง มีสีมีสีสันหรือธรรมชาติของ
ครับ
น้ำเนี่ย
ค่ะ
ครับ
สำคัญมากเพราะน้ำเนี่ยถ้าเขียนไม่ดีแล้วมันจะไม่ใสมันจะ
อาจารย์
อืม
จะเป็นพื้นดินอย่างที่อาจารย์
ไม่ ใช่
ครับ
ว่าใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วเราต้องหัดไปนั่งดู
อืม ต้อง
นั่ง
ค่ะ
นั่ง
สังเกต
ครับ
อืม
แสง reflect มันยังทำยังไงอะไรก็
ค่ะ
อืมครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์วัฒนานะครับมาเป็นวิทยากรให้กับรายการเราขอบคุณครับ
อืมค่ะอาจารย์ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่ชายเดียวซื้อน้ำมาแค่ขวดเดียวแต่ทำไมได้หลอดมาหลายอันจังคะ
กรุณาอย่าเรียกหลอดเฉยๆ
ทำไมคะพี่
เรียกว่าท่านหลอด
ท่านหลอด
นี่มามันหลายคนเลยเนี่ย
อ๋อขอโทษค่ะ
<laughs> นี่หลอดเยอะอย่างนี้เรามาทำเป็นงานประดิษฐ์
ค่ะ
ชิ้นแบบว่าจี๊ดๆดีไหม
ได้ค่ะพี่ชายเดียว
ได้
งั้นเรามาเริ่มกันทำกันเลยดีกว่าค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้เหรอ
ง่ายได้ง่ายได้ค่ะ
นี่ก็เป็นกระดาษไข อ๋อท่านหลอดด้วยท่านหลอด
แต่ท่านหลอดจะน้อยใจนะคะ
ท่านหลอดก่อนท่านหลอด
หลากหลายสีสันค่ะ
ครับท่านหลอดกระดาษไข
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็เตารีด
เตารีดอุ้ยสำคัญมาก
ถ้าไม่มีเขา
อุปกรณ์นี้ก็
จะไม่มีผลงานชิ้นนี้ออกมาจริงๆ
ถูกต้องอ้อนวอนเชียว
ค่ะ ถูกต้อง
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ค่ะ
ขั้นแรกนี่
ขั้นแรกเลยนะคะ
นำกระดาษไขที่เราเตรียมไว้
ค่ะ
มาร่างแบบกันเลย ร่างเลข3เสร็จแล้วครับน้องกะทิ
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็มาตัดหลอดที่เราเตรียมไว้ค่ะ
ตัดอะไร
ตัดท่านหลอด
โอเค
ตลอดนะพี่ชายเดียวอะ
ตัดเนี่ยสักประมาณขนาดไหนล่ะน้องกะทิ
ไม่ต่ำกว่าครึ่งเซนค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเลยสิน้องกะทิ
ทำไมคะพี่
เราจะต้องใช้สมาธิอย่างสูง
ถูกต้อง
ครับ
วางไปเลย
เรียงเลย
ถูกต้อง
เรามีจัดสีไหมหรือว่า
ไม่ต้องไม่ต้องทำไปเลยกะทิว่า
คละสี
คละสีหลายๆสีสันจะได้สนุกสนานกับผลงานที่เราทำค่ะ
เรนโบว์ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการรีดทับลงไปเพื่อให้หลอดแต่ละหลอดเนี่ย
ค่ะ
เชื่อมกันแบนแล้วก็เชื่อมกันนะครับเวลาที่เรารีดลงไปเนี่ยไม่ต้องกดลงไป
แบนเชื่อมกัน ค่ะ ไม่ต้องถูอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่อยๆให้ความร้อนเนี่ยซึมลงไปนะครับ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
เมื่อเราเห็นหลอดนะครับติดเชื่อมกันแล้ว
ค่ะ
เราก็พลิกอีกด้านหนึ่ง
พี่อีกด้านด้วยเหรอคะพี่
พลิกอีกด้านเราจะต้องรีดอีกด้านด้วยไง
ทำไมอะคะพี่ชายเดียว แค่นี้ก็ได้พวงกุญแจน่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นจากหลอดหลากหลายสีสันของเราในวันนี้ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าหลอดจะมีประโยชน์นะครับ
ค่ะ
นอกจากที่เราจะดูดน้ำได้ก็ลองไปทำดูนะครับอาจจะเป็นรูปแบบ อื่นๆก็ได้
กะทิมีต่างหูด้วย
มีต่างหูด้วยเหรอ
ใช่โชว์เลย
อุ้ย
นี
นี่ไปทำตอนโอ้โห
่
<laughs> หันมา
สวยไหมคะ
องุ่น
ยังไม่พอค่ะพี่ชายเดียว
ครับ
นี
เฮ้ยนี่ไปแอบซุ่มทำมาแล้วเหรอ่เนี่ย
นี่ค่ะบางคนสงสัยว่าเป็นอะไร
ครับ
ที่รองแก้วค่ะ
ออกเป็นที่รองแก้วได้ด้วย
โชว์เลยโชว์เลย
โอ้โห
น่ารักไหมคะ
ร้ายกาจมาก บอกแล้วก็มีหลายไอเดียนะครับลองไปทำดูนะครับ
ค่ะ
และนอกจากนี้ครับเราก็ยังมีกิจกรรมมาฝากเช่นเคยไปดูกันเลย ครับผม
สำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของกะทิแล้วก็พี่ชายเดียวแล้วค่ะ
พบกับเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ 16:50 น.ในรายการ
สอนศิลป์
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตัดไปเลย
นี่ตัดมานี่ไม่ได้เข้าถุงเลยกระเด็นออก
ก็มันก็จะเป็น
ฮะ
เกม
over
ถูกต้อง
ก่อนที่จะทำเนี่ยต้องสูดหายใจลึกๆก่อน 3 ครั้ง
แล้วก็นั่งสมาธินะคะ
ก็จะบรรลุ
ไม่ใช่
อย่าหายใจ
ทำไมคะ
ไม่ใช่หรอกเพราะว่ากลิ่นควันจะเข้าจมูก
ค่ะ